ไม่รู้ เลเซอร์ไม่ดีหรอก เรื่องของมัน ดอทเพื่อ ดอทเพื่ออะไร ชนะแน่ กูโหด ชนะแน่ กูโหด ชนะแน่ กูโหด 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 ไอสัตว์กูยังไม่ได้แปะลิงก์ donate เลย เออ ดอทแม่งเลยกูไม่ชอบด่านนี้ เออ ด่านขยะหัวคุยกูไม่เล่นนะ กูเองกูเองกูเอง อะไรเนี่ยหาไม่ได้วะ มันก็วางเฉยๆแล้วกัน หาไม่ได้ ตื้อตื้อ ตื้อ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  กดดิว่ามันโดนมันโดนกี่นาทีมันกดดูดิ สองนาที ต้องแชร์ลิงก์โดเอ้ยไม่ใช่ต้อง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 แชร์ YouTube ลงก่อนนะ เพราะงั้นไม่ไม่ได้นะคือคือต้องการต้องการตังค์มากนะ คือต้องการตังค์มาซื้อ skin มากเลยนะ นี่ไงขออนุญาต stream เอากูอยากได้แค่ Vandal ไม่เงี้ยกูนี่เลย กูกูโยนลิงก์ไลฟ์สดเลย ภาพมันเป็นไงวะ อืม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  Sheriff นี่ก็สวย Sheriff Singularity ก็เข้าไอ้เหี้ยวันนี้ราคาโคตรดี วันนี้ราคาโคตรดี วันนี้ราคาโคตรดี ไอ้เหี้ย stream กูจอแหว่งนี่หว่า ชิบหาย Stream กูจอแหว่งไว้เฮียมันเป็นไงวะน่ะเฮียหลอน โอเมะ ไหวหรือเปล่า ไอ้ stream จอมันแหว่งว่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวนึงนะ stream กูจอแหว่ง ทำไงอ่ะทีนี้ ปรับ ทำไงให้จอไม่แหว่งวะ วิดีโอ ปรับไม่ได้ด้วย เล่นแม่งเลยไม่สนอ่ะ จอแหว่งแล้วทำไมกูไม่สนกูเชล ชิเชล stream กูจอแหว่งไว้ปองคุณไปดูดิ จอแม่งมีขอบดำอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เออเดี๋ยว กูไม่เคยทำ กูไม่เคยทำ กูไม่เคยกดดิกดดิกดดิไม่กดกดกด stream กูจอแหว่งโอ้เชิตทำไงดีวะ ช่างแม่งอะไอ้เหี้ยใครดูได้ก็ดูเด้อใครไม่ดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดู ไม่มี แต่ยอดดูมีคนดูหนึ่งคน ล่าสุด เออก็คือกูดูเองอะ คือกูดูของตัวเองเลย มันไม่มีใครดูเลย เดี๋ยวกูเป็นยังเจนะไม่มีใครดูเน็ตผมเลยไม่มีใครรักผมแล้ว เจอเสียอะไรวะ มิสเฮอร์ก่อนเลยอะ โอ้ย อีกชื่อเด็กควีนนะ ก็อีกไง ก็ไอ้อีกไงมันเบียวไอ้เหี้ย ขอ ขอให้ตาย ถ้ามันกดดูลิสขอให้มันตาย อะไร ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นจริงไม่เห็นจริง ไม่เห็นจริง ไม่รู้อะ นอนเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยมันติดประชุมไงชิวๆไง กูไปนั่งเฉยๆอืมกูก็ไป เออนั่งเฉยๆอะ ว่าจะไป อะไรเขาเขาเขาสอนอะไรเขาไม่ได้สอนไม่ได้เขาแค่บ่นไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ แต่จอมันหดหน่อยดิใช่ไหม stream จอมีดำดำอ่ะใช่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย เออหาตังค์ดิกูอยากได้ skin มาก ไม่แน่กูว่าเอากูว่าเอาตังค์ตรงนี้ไปคืนเพื่อนก่อนไม่อยากมีหนี้ช่วยชีวิตต้องรีบต้องละเอา แต่ก็อยากเติมโอ้ยแล้วติดแท็บเหี้ยอะไรเนี่ย หลอนปะวะไอ้เหี้ย ไม่รู้ไอ้เหี้ย อะไรบัญชีมีอยู่ เออไม่ไม่ก็ดูไปเขาบอกอยู่ว่าใครดูได้ก็ดูไปใครดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดู เบิ้มดีไอคอน donate มาห้าบาทคู่จริงของแท้ เฮ้ยกูจะตายกูจะตายช่วยดีช่วยดี โอ้กูตายกูตายเฮ้ยไม่เข้าใสกันเลยอะ smoke ไม่มีอะ smoke ไม่รู้อย่างควายเลย smoke ช้าชิบหาย smoke heaven ก็ยังไม่ smoke หลอนปะเนี่ยไอ้เหี้ย คนเหมือนพวกหลอนน่ะ ก็มัน comeback ไงมันกลับมามันเป็น skin ที่กลับมา มันกลับมาคัส classic Ghost Phantom อยากได้โคตรอยากได้เลยมันเป็นน้ำแข็งกูโคตรชอบ โคตรชอบอ่ะ โอ้ ปองคุณ เอฟ เค ปองคุณ เอฟ เค โอ้ เออ เอาเอาเอาเอ้ยมีมีมี Wingman นะมี Wingman มีมี Wingman มี Wingman เอ้ยมึงแฟดลงพื้นมันไม่ได้หรอก เอ้ย peek peek พร้อม Wingman สวย เอ้ยกระโดด peek ได้นะเอ้ยระวังโดนคลิกขวา เฮ้ยวางเป้าดีวางเป้าดี ยิง เออ เสียงแม่งดัง เสียง เสียงแม่งดังชิบหาย ปองคุณขอ Sheriff มาดิปองคุณอยากเล่น Sheriff เออแดดดิ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เอ้ยไม่เห็นกันเหรอเอ้าเฮียมัน warp ไอ้เฮีย เฮียกูจะร้องว่ะเฮียเอ้ยเอ้ยเอ้ยควักกูควักปืนเฮียอะไรเนี่ย ไอ้เฮียแล้วไปควักมา แล้วควักแล้วควัก Marshal ไปยิงมันโอ้งงว่ะไอ้เฮียควาย ใครใครแม่งงูตายแล้วเอาปืนมาให้กูวะควายกำลัง Sheriff โหดๆเลยเฮียเฮ้ยฮะ เฮ้ย ไอ้เฮียเมื่อกี้ไม่ไอ้เฮียปองคุณเมื่อกี้ตัวตัวเมื่อกี้เฮียมาจากไหนวะน่ะ อยากฟันก็เฮียแล้วมันถือโกดเดินมายิงไหมเหรอ ขอไปด้อนหน่อยไอ้ปองคุณ เฮ้ย เก็บสไปร์ด้วยครับเก็บสไปร์ด้วยครับโอ้โห แล้วทำไมกูนี่ไม่ได้วะอ๋อกู ไม่ได้เปลี่ยนภาษา กูว่ามันเปลี่ยนปืนไม่ได้ เออสุดยอดเว้ยกู กูทำอะไรวะเนี่ยงงว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ยงงว่ะ ยิงใครไม่ตายแล้วน่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย คือไม่ไม่มีคนโดเนทให้ผมเลยครับแบบโอ้โหคนดูไม่รักผมแล้วอ่ะโอ้ คนดูไม่รักผมแล้วผมลงไลฟ์หนีนะ ผมจะลงลงลงไลฟ์หนีนะ โอ้ย ได้เงินอะเนี่ยเดี๋ยวทำทรงอะคอมเมนต์ก่อนได้เงินไปก็ไปใช้ซูรุ่ยซูร่ายอะไรผมแค่ซื้อเสื้อผ้าเอง เออว่าผมแอคหน่อยได้ไหมล่ะ อุ้ยเอาดีขอบคุณนะ ไอ้เบิ้มมึน อ๋อปืนเกิน งง โอ้ยิงทำไมน่ะ เออกิฟมาดิกิฟปืนมาให้กูกิฟปืนมาให้กู กิฟปืนมาให้กูกิฟปืนมาให้กู กูมีอาร์พอยต์ประมาณสองร้อยห้าสิบอะ อยากใช้มากเลยแต่ไม่ แต่ไม่มีโอกาสได้ใช้ อย่างโหดอะดูมาดูใน stream โคตรโหด ไม่ไม่มึงดูใน stream เมื่อกี้โคตรโหดเมื่อกี้ดูใน stream เมื่อกี้โคตรโหดเก็บสาม เก็บสามอย่างโหดอย่างโหด ช็อตโคตรโหดช็อตโคตรโหด <laughs> ฟิกยิงฟิกยิงโคตรเท่ <laughs> แม่งมองพื้นเนี่ยแม่งมันมองศพไงมันมันมองศพไงตัวมันมองศพไงมันโดนดิ เออมันมองศพไปตัวตัวมันมองศพ คนแม่งไม่มี skin Vandal เล่นแล้วแม่งไม่อยากกดโซโล่เลยว่ะน่าเบื่อ ว่าจะไปหาซื้อหัดเล่นอยู่แต่ไม่มีตังค์ อยู่ยี่สิบ แม่งวันนี้ไฟแม่งดับกะว่าจะไม่กะว่าจะนี่แล้วกะว่าจะไม่ใช้ตังค์แล้วเน็ตเสือกหมดไอ้เหี้ยต้องสมัครเน็ตไอ้ฮวยแล้วไฟโรงเรียนดับไอ้เหี้ยไม่มีเน็ต no free wifi ไอ้เหี้ยเอ้ยเกโก้ no free wifi เลยนะไอ้เหี้ยเน็ตหมดแล้ว no no free wifi เลยอะ จำได้หรือเปล่าเอ่ย เฮ้ยขอ skin ก่อนแล้วกัน ชิวๆเว้ยชิวๆ เล่นนอกเดี๋ยวเว้ยชิวๆชิวๆ โอ้ยยิงยิงใครไม่โดนจริงนะเว้ยไอ้เหี้ยมันกู้ทันนะเนี่ยเอ้ยกู้ทันนะ นั่นไง อย่างมึนอย่างมึนนี่แค่นี้อย่างมึนว่ายิงใครไม่โดนเลยเฮีย เออ โอ้ my god เฮียเลยคือถ้ากูกูแค่ยิงไม่โดนเฉยแหละสัส Vandal หน่อยปอคุณปอคุณ เออมันขึ้นหมดอ่ะมึงอย่าถามเยอะอะ
เออแล้วกูกลับมาแล้ว
เอาล้านหนึ่งเอามาดิ เออยังโหด เอาล้านหนึ่งก็บอกอยู่ ข้างจอเออรออะไร
เฮ้ยติดติดติดยามึงเอารูปใครขึ้น ติดยามึงเอารูปใครขึ้นมึงเอามึงเอารูปไอ้กันหรือเอารูปพี่โก้มึงเอารูป
รูป โอ้กูตายอีกแล้วน่าเบื่อพ่อมึงอ่ะอย่าอย่ามึนดิรูปพี่โคเฮียอะไร
ไม่มึงเอารูปใครขึ้น
ไม่รู้จำไม่ได้ เรียบร้อยตาย
อ๋อ
ทำไมไม่ขึ้นจออ้าว อะไรคืออะไรทำไมไม่ขึ้นจอเฉยโม้อีกอะไอ้ควาย หลอดมันยังไม่เพิ่มเลยแล้วบอกไม่ขึ้นจอหรือเปล่าวะ เออไอ้เหี้ยหลอด หลอดหลอดเพิ่มยังวะ
เพิ่มไหมเหลือห้าบาท
ไอสัตว์มันมีห้าบาทอยู่แล้วมึนด้วยวะ
ติดยามึงจะจำกัด donate ครั้งมึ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 งไม่แบบจำกัด donate ครั้งละร้อยอ่ะ
โอ้โอ้รวยตายห่าเลยอะอย่างนั้นอะ ควายบอกทำไมไม่ขึ้นแม่งบอกทำไมไม่ขึ้นจอกูเห็นยังไม่มียอดเลย
ติดยาเดี๋ยวกูเอาไปโพสต์ลงกลุ่มไก่เองนะ
ปัญญาอ่อน ดังเฮี้ยเลย เอ้ยมีคน donate มา เอาไอสัตว์ กูไอ้เหี้ยแม่ง donate มากูตายเลยที่ลิงพ่อมึงอะ เออเยสห้าสิบเยสเยส เยสอู้ยังโหดอ่ะโอ้เยสเฮียลิงว่ะเฮียลิงเฮียลิง โอ้เฮียเฮียเฮียลิง donate มาปุ๊บแม่งด่ากูปุ๊บกูตายปั๊บเลยอ่ะไอ้ห่วย เฮ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะว่ามึงมีดึงดีดึงดีด้วยอ่ะ
บ่นอะไรวะน่ะ ปอคุณไปนอนหน่อยปอคุณ เฮียลิงแม่ง donate ด่าด่ากูปุ๊บกูตายปั๊บเลยเฮียทำเพื่ออะไรวะ อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเด้อเป็นคนไทยแท้เลยอ่านไม่ออก
ไปเถอะ เดี๋ยวกู donate ให้ห้าล้าน
เอาดีเอาดีนะเอาจริงเหรอ เออซื้อซื้อซื้อหาสักแสน
เออแล้ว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 ก็ซื้อให้กูได้หกล้าน
อะไรบ่นอะไรวะน่ะ
ควยควยอะไรเชี่ยเบิ้มมันควยอะไรสัตว์พ่อมึงก็ตายไอ้เชี่ยมึงหุบปากเลยสัตว์ ควยมึงมึงเดินไปเปิดตรวจจุดพ่อมึงดีอยากอยากเห็นวะ ฮะไอ้เชี่ยโด่งไอ้ควย ไอ้เชี่ยโด่งนี่แม่งกลัวกูจัดเลยไอ้เหี้ยแม่งแม่งเวลา
บ่นอะ
เสียงไมค์กูเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มึงอ่ะเป็นอะไรเนี่ยข้างเหรอ เหมือนพวกเก็บกดเลย
เบิ้มควยพ่อตายจริง
ไม่ม่อนมึงเก็บกดเนี่ยวะ อะไรอ่ะบ่นบ่นอะไรอ่ะทีม คือมึงมึงตายแล้วมึงจะมาร้องเหรอ มันมีครับไอ้โง่ เอ้าย้อน stream ดิ โอ้หูมึงหีอ่ะ ง่ายเลย นะเดี๋ยวกูเปิดไปเช็ค กูว่าเหี้ยแม่งโดนเด่นมากูตายเลยที่ลิ เออทำไมไม่ขึ้นวะทำไมเลย stream มันไม่ได้ยินเสียงวะ เออเลยเลย stream แม่งไม่ได้ยินเสียงวะงงวะ ไม่ มันน่าจะไม่ได้เปิดไว้มั้ง
นี่นะ
เออกูรู้ แต่กูไม่อยากทำ ไม่ไม่แผ่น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  โอ้ยเฮียเดินมาทางนี้ก็ได้ โคตรจะเบียว
บอกเลยว่าตอนนี้
อะไร
ผมมันได้
ส skin มันโหด skin มันโหด ปิดเสียงเพื่อนร่วมทีมละน่ารำคาญ เย็ดเย็ดโหดโหด พูดบางทุกตัว เคยเออไอลิงเคย รอบหนึ่งกูจำได้ เอาดี เป็นโรคอะนะใช่ปะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ปืนแม่งโอ้ หัวควายจัดเฮเวนเฮจะร้องไห้ไปเฮียยิงใครไม่โดน
อีกแล้ว
<laughs> ทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ ทำไมดูเน็ตมามันไม่ได้ยินเสียงมันเอ้ยคนดูไม่ได้ยินเสียงยังฮะ ไม่รู้ ผม ที เจ ที เจ โรเบิร์ตนะครับ เออไล่เลยไล่เลยสวยสวย โอ้ย พี่นี่เก็บ skin อย่างไวเลย สอง ดู stream แด ไม่คือวาลูกูค้างไอ้เหี้ยโอ้งงว่ะไอ้ควยคอมแม่งเน่านะกูว่า วอลเลนเออแดกแล้ว น่าเบื่อว่ะ วอลเลนมันเออแดกฟังดีมันค้าง ได้ยินไหมวะ ไอ้ควยเอาเข้าใหม่แม่งเลย เออปิดตีมเลยบิดตังเลยบิดละไม่สนบิดจริง
จากเรื่อง